สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียเป้งวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชลซีสิงห์บลูคว้าชัยในลีกสูงสุดได้เพียงเกมเดียวจาก เจ็ด นัดหลังสุด ทั้งที่พวกเขาเอาชนะมาได้ ห้า เกมติดต่อกันก่อนหน้านั้น เอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาลีกล่าวว่า เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้งานโรเบิร์ตซานเชส ลงเฝ้าเสาตัวจริงต่อไปหรือไม่หลังจากความผิดพลาดครั้งล่าสุดในเกมที่แพ้แมนซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ในรายของเบอร์โนบาดิชิล โรมิโอลาเวียและเวสเลย์โฟฟาน่าก็ยังคงชวดเหมือนเดิม เวสต์แฮมขุนค้อนเอาชนะได้แค่ สอง จาก แปด เกมที่ผ่านมาในลีกกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์มีลุ้น ได้จารอดโบเว่นกองหน้ากัปตัน ทีมกลับมาหลังหายหน้าไปเป็นเดือนจากอาการกระดูกเท้าแตกสำหรับลูคัสปาเกต้าจะต้องทดสอบความฟิตจากปัญหาที่โคนขาหนีบขณะที่คริสเซนซิโอซัมเมอร์วิน ยังไม่ชัวร์จากอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า แต่คอนสแตนตินอส มาโฟรปานอสพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว สิบเอ็ด ตัวจะริงอตามคาดเชลซี สี่ สอง สาม หนึ่ง ฟิลิป ยอร์เกนเซน ริสเจม เทรโวชาโลบา ลีวายโคนวิล มาร์กูกูเรยา มอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส โนนี่ มาดูเอเก โคนพาลเมอร์ เจดอน ซานโช นิโคลัส แจ็กสัน เวสต์แฮม สี่ สอง สาม หนึ่ง อันฟง อาเรโอลา อารอน วาน บิสซากา คอนสแตนตินอส มาโฟรปานอส แม็กคิวแมน เอเมซอน เอสซอน อันวาเรส กิโด โรดริเกส โมฮัมเหม็ด คูดุส โทมัส ซูเชก กาลอส โซเล ลูคัส ปาเกตา ผู้ตัดสิน สจวต แอดเวน เชลซี เพิ่งแพ้มาในนัดล่าสุดเกมนี้ได้กลับมาเฝ้ารังยิ่ง ต้องมีแรงขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ แน่สภาพทีมในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยขณะที่เวสต์แฮมยังเชื่อใจได้ยากเวลาต้องเล่นนอกบ้านแม้เจ้าถิ่นจะต่อแพงไปหน่อย แต่ยังเชื่อว่าด้วยคุณภาพพวกเขามีดีพอที่จะเอาชนะแบบยิงขาดได้ ผลที่คาดเชลซีชนะเวสต์แฮม สามต่อ หนึ่ง